ค่ะทุกท่านคะสถานที่นี้ตั้งอยู่ในดินแดนส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ที่มากด้วยตำนาน วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของความเป็นไทยค่ะณโอกาสอันงดงามนี้นะคะสโมสรโรตารี่นครชัยศรีใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านอารุช เอมโอฐในนามพ่อเมืองนครชัยศรีขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยไมตรีจิตแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน และความภาคภูมิใจในเมืองเกษตรกรรมอันอุดม ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ
ท่านผู้พิพากษา คณะตุลาการ ผู้ทรงคุณวุฒิจากศาลยุติธรรม ท่านผู้นำภาคโรตารี่ ท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านนายก และอดีตนายกสโมสรโรตารี่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของพื้นที่อำเภอนครชัยศรี วันนี้ผมได้รับฝากความยินดีจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอโรชานันทมนตรีฝากมาถึงทุกท่านด้วย เนื่องจากท่านติดภารกิจเร่งด่วนวันนี้อย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับ นครปฐมวันนี้ฝนตกหนักมาก ฝนไม่ได้ตกมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ตกหนักมาก ตกทั้งจังหวัด ผมก็ทราบว่าท่านนี้เองนะครับที่พาฝนเข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ท่านพาความชุ่มฉ่ำชาวโรตารี่ทั่วประเทศ พาความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นมาสู่ชาวนครชัยศรีของเรา ก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ในนามของชาวนครชัยศรีเอง จากนี้ไปทราบว่าเมื่อทราบว่ามีสโมสรโรตารี่เกิดขึ้นณนครชัยศรีความมั่นใจในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพราะผมทราบว่าโรตารี่เกิดจากนักธุรกิจที่มีจิตอาสา ร่วมกันอยากจะทำงานช่วยเหลือสังคม นอกจากการดูแลในหมู่สมาชิกแล้วก็ยังมีความเสียสละจิตอาสา มีภารกิจมากมายในการช่วยเหลือสังคม เมื่อผมทราบเช่นนี้ ผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และหวังว่าอำเภอนครชัยศรีเอง จะได้ต้อนรับท่านผู้แทนนะครับ หรือท่านสมาชิกโรตารี่ต่างๆ ทั่วประเทศในโอกาสต่อๆไป ที่นี่มีคำขวัญว่าส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวสวย ผมหวังว่าทุกท่านมาที่นี่ที่นี้แล้วนะครับ ก็ส้มโอนะครับ ผมยืนยันว่าครับส้มโอที่นี่หวานอร่อยจริงๆ ก่อนผมจะมาอยู่ที่นี่ ผมเป็นคนไม่รับประทานส้มโอ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี้ยอาจจะไม่ได้ชอบรับประทานส้มโอนักนะครับ ผมอยากให้ท่านลิ้มลองส้มโอของที่นี่ แล้วท่านจะเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลส้มโอที่นี่หวานอร่อยจริงๆ ขอยืนยันการันตี สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็ขอบคุณทางทีมงานของสโมสรโรตารี่นะครับที่ได้ใช้นครชัยศรีแห่งนี้เป็นที่ที่จะดำเนินงานกิจกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสโมสรโรตารี่และหวังว่านครชัยศรี จะได้ต้อนรับทุกท่านในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านอารุช เอมโอฐนะคะพ่อเมืองนครชัยศรีค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีและกล่าวถ้อยคำอันอบอุ่นเปี่ยมด้วยพลังใจและมิตรไมตรีนะคะคำกล่าวของท่านในค่ำคืนนี้ไม่เพียงต้อนรับผู้มาเยือนอย่างสมเกียรตินะคะท่านยังสะท้อนให้เห็นถึงหัวใจของนครชัยศรีที่พร้อมโอบรับทุกความดีงามที่โรตารี่ได้ร่วมกันจรรโลงไว้ขอบของท่านอีกครั้งค่ะ